ไปดูอีกเรื่องหนึ่งครับ มีสาวคนหนึ่งนะฮะเขากรีดร้องร้องไห้ออกมา ร้องไม่หยุดเลยทีนี้เป็นคลิปออกมาตอนนี้โซเชียลกำลังวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ว่าผีเข้าหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าฝั่งของสามีผู้หญิงคนนี้ก็คิดว่าผีเข้าและผีที่เข้าไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นลูกที่เพิ่งแท้งไปครับ ดูคลิปหน่อยครับ
กลับมาเกิดใหม่เนาะ
อย่าเกาะแม่
ถ้าหนูไม่อยากไปเนี่ยพี่แค่ให้อยู่ เนี่ยพ่อแม่เขาเนี่ยอยากมีลูกนะเนี่ย
ไปจับคุยดิ แอด
แต่ไม่ได้เกิด
คุยใกล้ๆดิ
ยังไม่มีลูกใช่ไหม
บอกพ่อขอโทษเขาดิ
ยังไม่มีลูกเลยใช่ไหม
ยังไม่
มีแต่
อยากได้ไง
ให้มาเกิดใหม่
อยากได้อีกคนนึง
อยากได้อีกแต่ยังไม่ได้ ก็ให้ออกมาทีนี้ ทำบุญให้จะได้มาเกิดใหม่
อาจจะได้เกิดใหม่เร็วนี้ลูก
อยากมาเกิดไหม อยากมาก็ต้องออกมา
เห็นไหมทำบุญให้ได้มาเกิดใหม่
เออ
เป็นลูกของพ่อใหม่นะแอดบอกดิ
เอาถังไหมเอาถังให้หน่อย
แอดบอกดิ
ถังแล้วก็
แอดเร็วๆแอดเร็วๆ
คือร้องไม่หยุดเลยครับร้องยาวๆนี่เกาะขาอาจารย์อยู่
ค่ะ
บ้านนี้เขาเรียกผู้ชายคนนี้ว่าอาจารย์นั่งอยู่บนเก้าอี้เนี่ยนะครับร้องไห้เสียงดังเลยครับถามอะไรแกก็ไม่ตอบไม่พูด อาจารย์คนนี้บอกว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ย ถูกวิญญาณเด็กทารกเข้าสิง ก็ทั้งตัวอาจารย์เองกับญาติๆที่ไปด้วยคนตรงนั้นก็บอกว่าให้ออกจากร่างเถอะแล้วไปเกิดใหม่เพราะว่าจริงๆแล้วคุณผู้หญิงท่านนี้เขาก็อยากได้ลูกนะครับ แล้วประเด็นคือก่อนหน้านี้แกแท้ง
อะไรที่มัน
ทีนี้ผู้ชายอีกคนนึงซึ่งคาดกันว่าน่าจะเป็นแฟนของผู้หญิงคนนี้อยู่ในเหตุการณ์ด้วย ก็พูดนะฮะบอกว่าแท้งไป3 เดือนแล้วเหมือนเล่าเหตุการณ์ให้กันฟังอ่ะ แท้งไป3 เดือนแล้ว อาจารย์ก็บอกว่าพ่อกับแม่เดี๋ยวเขาจะทำบุญให้นะ ให้ออกจากร่างไปเถอะพ่อกับแม่เขาไม่ได้ตั้งใจ ถ้าหนูเข้าใจขอให้หนูเปิดใจแล้วก็ออกจากร่างแม่ไป ปรากฏสุดท้ายเนี่ยผู้หญิงคนนี้สงบลงนะครับ แล้วก็เลิกร้องไห้ฮะ คลิปนี้เป็นคุณผู้หญิงท่านหนึ่งเอามาโพสต์ในออนไลน์นะครับ ให้ข้อมูลสั้นๆบอกว่าไปมาทุกที่และก่อนหน้านี้ไปมาทั่วทิศเลย มีแต่คนบอกว่าโดนของเขมร พอมาที่นี่ได้ถึงบางอ้อที่ไหนได้ลูกตัวเองนะฮะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่ว่าเป็นคลิปโซเชียลที่แชร์กันกระจายอยู่ตอนนี้นะครับแต่ตอนนี้น่าจะเข้าไปดูไม่ได้แล้วมั้งยกเว้นใน TikTok นะครับเพราะว่า
อืม
Facebook ยังล่มอยู่เลยนะฮะ
<laughs> เอาของตายังล่มใช่ไหมคะ
ของพี่มาแล้วเหรอ
มาแล้วได้แล้วนะคะ
ติดติดดับดับ
ติดติดดับดับนะคะบางคนนี่โพสต์กันใหญ่เลย test เฟซบุ๊กกันละ
ครับ
นะคะคุณผู้ดูเป็นยังไงบ้างล่ะคะทักกันมาผ่านทาง YouTube ก่อนก็ได้ค่ะ
ครับ
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง